ยายทำอะไรอ่ะ
ก็เห็นเห็นอยู่
ยายเอาใบไม้มาตากแดดทำไมเนี่ย
มึงสนใจเรื่องนี้ด้วยเหรอ
ก็แค่สงสัยอ่ะ ฮะ ผลกระแสมาแล้วยาย
เฮ้ยวันนี้เรื่องอะไรวะ
แม่ตั๊กครับยาย
ไหนมีเรื่องอะไรอีก
The Icon
โอ้น่าสนใจปะไปดูกัน
เอ้า แล้วยายไม่สนใจใบไม้ที่ตากไว้เลยเหรอ
สนแต่คนอื่นเขาไม่สนดิกูเลยไม่รู้จะทำยังไง ทำอะไรไม่ได้แล้ววันที่25นี้ก็หมดอายุแล้ว
เฮ้ย อะไรอีกเนี่ย
มึงอ่านสิ
นวล อ๋อ นวลลอย
ไม่ใช่โว้ยน้อยล้วนเย้ย
ลวนน้อย
เย้ยลอยนวลเย้ยอ้าวเฮ้ยถูกแล้ว ลอยนวลกันตามระเบียบปะ ไปดูหมูเด้งดีกว่าสเตย
งงยายพูดเรื่องอะไรเนี่ย
ลองดูนะครับเพราะว่าตำรวจต้องขยับเหมือนกันแล้ว นะฮะวันนี้สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
โอ้ คนหมดเนื้อหมดตัวกันบานเลย น่าสงสารเขานะยาย
มึงสงสารตัวเองก่อนดีไหม ดูสภาพมึงกับกูนี่เทียบกับคนที่ไปแจ้งความพวกนั้นสิ
เออเนอะเราทุเรศกว่าเยอะเลย
เออดิเห็นไหมเนี่ยหลายปีแล้วมึงกับกูแต่งตัวอยู่ชุดเดียวเนี่ยไม่มีเงินและทองไม่ต้องกลัวหาย
มีแต่วัวและไฟยายไปลักมา
เย้ย ตามนั้น keep character ไว้
ยายจ๋า
อีหามาสักขนลุกเลยนี่ถ้าปวดขี้อยู่กูไหลแล้วเนี่ย
แหม่ยังไม่คุ้นอีก ยาย
อะไร
ยายเอ๊ะจริงๆแล้วยายก็ดูไม่แก่เลยนะอายุขนาดนี้ยังแข็งแรงได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดาเลยนะยาย
มึงมีพิรุธ
พี่ลงพิรุธอะไรกันไม่มี
นั่นจาก chest tone ไป head tone เสียงสูงขึ้นไปอีก2 octave
โอ้รู้ทันอีกเซ็งเลย
มีอะไรว่ามา
ยายคือ พอจะมีเงินให้ยืมสัก 2,500 ไหมอ่ะ
ไอ้ห่าเขาโดนจับติดคุกกันหมดแล้วไม่ดูคงดูข่าวเลยนะมึงนี่
เอ้า
บรรดาบอสทั้งหลายตอนนี้อยู่ฮ่องกงกันหมดแล้ว
ตะเถน
เกือบไปแล้วบอสจั๊กกะแจ๊ะ
ฮะจริงเหรอเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยนะยาย
เออสิชีวิตบรรลัยไว้ปวงในพริบตา ความโลภแท้ๆ
คนคอมเมนต์ด่ากันระงมเลยยาย คนพวกนี้เป็นคนเลวจริงๆใช่ไหมยาย
เป็นคนธรรมดา
เอ้าไม่ใช่คนเลวหรอกเหรอ
ฉันนี่เกือบโดนแล้วยายยังจะไปเข้าข้างคนพวกนี้อีก
นั่นสิหรือยายเป็น FC บอสพวกนี้
ไอ้ส้นตีนมากันเป็นชุดเลย กูไม่ได้ชมไม่ได้ด่า มึงไม่เห็นเหรอขนาดเป็นพระชั้นผู้ใหญ่เขานี่บนให้เข้าไปอวยชวนคนให้เชื่อตามยักเทศอวยจนช่ำเลย ถ้าอยากรวยพรุ่งนี้ต้องดีไอคอนเจริญพร
เออนั่นสิ เอ๊ะ ตาลปัตรก็มีโลโก้ด้วยหมดกันหลงเจ๊ฉัน
นี่ขนาดเป็นพระนะแล้วคนธรรมดาจะเหลือละ
ผีธรรมดาก็ไม่เหลือยาย
ก็ว่ากันไปตามกฎหมายแล้วกัน
ดาราพวกนี้มีคนเชื่อเยอะเลยนะยาย ถ้าเป็นเราเราคงหลอกใครไม่สำเร็จแบบนี้หรอก
พวกเราก็หลอกให้คนมาเส้นของโคนไม้ตั้งหลายปีมีกินมีใช้โดยไม่ต้องทำงานเลยนะเนี่ย
หูยสะอึก
ทำตัวเป็นน้องเดน้องจิตก็ทำมาแล้ว
โดนซะ
ก็ยายอะไรเป็นคนต้นคิด
เออสิแล้วยังมีหน้าไปด่าคนอื่นอีกเหรอ แล้วอีกอย่างนะเว้ย อาชีพดาราพวกนี้คือการทำให้คนเชื่อ เขาเล่นหนังเล่นละครมึงเชื่อแล้วว่าเขาเป็นตัวละครตัวนั้นจริงๆมึงเชื่อจริงๆหรือว่าดาราพวกนี้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่พวกเขาอ้างว่าใช้แล้วหล่อสวยแบบที่เห็น
เอ้าก็เขาบอกยืนยันว่าเขาใช้อะแล้วจริงๆเขาไม่ได้ใช้เหรอ
กูไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือเขาจ้างพวกมันให้มาพูดบอกพวกเราให้เชื่อแล้วก็ซื้อตามไง
ช็อกเลยตุ๊ดช็อก
รับจ้างอวยสินค้ามันไม่ผิดกฎหมายหรอกแต่ไอ้พวกนี้มันเสือกไปอีกขั้นหลอกคนให้เอาเงินมาลงทุนไม่ได้ขายสินค้าจริงไง
เขาก็มีสินค้านะยาย
ก็มีแต่เขาไม่เน้นขายของไง เน้นให้หาคนมาร่วมเยอะๆเอาเงินมาลงทุน คนพวกนี้เชื่อกันจริงๆหรือว่าเราสามารถมีกำไรงามๆโดยไม่ต้องทำงานเนี่ย ก็โลภกันทั้งนั้นแหละฝันว่าจะร่ำรวยแบบที่เขาหลอกให้เชื่อ
แล้วถ้ายายมีโอกาสได้ไปเข้าคอร์สอบรมเหมือนพวกเขาอะยายจะเชื่อตามไหมเนี่ย
<laughs> อย่างกูน่ะเหรอ ไอ้ห่ากูไม่ได้ฉลาดคนอื่นหรอกจะเหลือเหรอ
เอา งั้นยายก็โลภเหมือนคนอื่นแบบที่ยายว่าเขาสิ
กูว่าตอนไหนไอ้ห่าความโลภมันเป็นสิ่งที่มีในตัวเราทุกคนเว้ยใครๆก็อยากทำงานน้อยๆได้เงินมากๆหรือไม่ต้องทำงานเลยแล้วยิ่งดี
เออนั่นสินะ
ถ้ามันไม่เป็นสิ่งที่มีอยู่เป็นค่า default ในตัวเราแล้วพระท่านจะมานั่งสอนให้พวกเราละความโลภทำไม
พระที่มีโลโก้ที่ตาลปัตรนั่นนะเหรอ
เย้ย กูหมายถึงรวมๆเว้ยพระโดยทั่วไป ก็เพราะอย่างนี้แหละ กูถึงไม่ได้ด่าไอ้คนพวกนี้ไง แต่ถึงยังไงขบวนการพวกนี้ก็ไม่ได้แดกกูหรอก
เพิ่งจะบอกว่าไม่ได้ฉลาดกว่าคนอื่นอย่าอวยตัวเองนะ
เออไม่ได้ฉลาด ระดับกูนี่อย่าว่าแต่ 2,500 เลยร้อยเดียวกูก็ไม่มีไอ้ครั้นจะไปหยิบยืมคนอื่นมาลงทุนไอ้หาไม่มีใครคบกูอีกซะด้วยยังไงกูก็รอด
โอ้สุดยอดเลยยาย
ไม่มีเงินและทองไม่ต้องกลัวหาย
มีแต่วัวและไฟยายไปลักมา
<laughs> เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าการไม่มีใครคบมันดีอย่างนี้นี่เอง ถึงตัวฉันจะเป็นผีไม่ต้องหนี เพราะฉันนั้นไม่ใช่หมีแค่เป็นผีไม่มีสีไม่มีเพศ จะเป็นชายหญิงก็ say yes go ahead ได้ทั้งหมด เพราะฉันโสด ผีที่ดีไม่พูดมาก แต่ก็มักจะพูดปดชนะผ่านโลกเลือดโชกโลกเชือดดูสยอง แต่ไม่มีเลือด ไม่มีเดือดยังไม่ทันได้เจ็บไข้ก็ตายสลบเหมือน เฮ้ย ฉันขอพับกับเสาไฟไม่ได้โดนเชือดยังไม่รู้จะไปไหน ยังสงสัยว่านี่ที่ไหนฉันนั้นตัวใสแล้วก็ใจหายรู้ว่าเกิดแล้วก็ต้องตาย แต่ทำไมต้องสภาพคาเสาไม่ได้เผาร่างอันหล่อเหลาฉันนั้นสุดเหงาล้วงกระเป๋าเอ้าหาไม่เจอกางเกงหายย่อยสลายเหลือแต่ท่อนล่างอันบางใสได้แต่ลอยไปมา หาที่อาศัย ถึงตัวฉันจะเป็นผีไม่ต้องหนี เพราะฉันนั้นไม่ใช่หมีแค่เป็นผีไม่มีสีไม่มีเพศ จะเป็นชายหญิงก็ say yes go ahead ได้ทั้งหมด เพราะฉันโสด ผีที่ดีไม่พูดมาก แต่ก็มักจะพูดปดชนะผ่านโลกเลือดโชกโลกเชือดดูสยอง แต่ไม่มีเลือด ไม่มีเดือดยังไม่ทันได้เจ็บไข้ก็ตายสลบเหมือน เฮ้ย ฉันขอพับกับเสาไฟไม่ได้โดนเชือดยังไม่รู้จะไปไหน ยังสงสัยว่านี่ที่ไหนฉันนั้นตัวใสแล้วก็ใจหายรู้ว่าเกิดแล้วก็ต้องตาย แต่ทำไมต้องสภาพคาเสาไม่ได้เผาร่างอันหล่อเหลาฉันนั้นสุดเหงาล้วงกระเป๋าเอ้าหาไม่เจอกางเกงหายย่อยสลายเหลือแต่ท่อนล่างอันบางใสได้แต่ลอยไปมา หาที่อาศัย
ดุกดุยดุกดุยนกกระปูดดูดยาควันชุย
แมลงสาบอยากกินขนม
อมลูกอมสะยนแก้มตุย
อมลูกอมซะจนแก้มตุยควายตัวเมียออกลูกมาเป็นตัวเมีย
ควายตัวเมียออกลูกมาเป็นตัวเมียอายุมาไม่นาน
ฮ่าออกลูกออกหลานมาเป็นตัวเมีย
<laughs> ทำไมไม่มีตัวผู้เลยยาย